ถ้าพูดถึงแฟรนไชส์ที่เห็นเยอะและหลายคนอาจจะใช้บ่อยๆเลยก็คือร้านสะดวกซัก และแบรนด์ที่เป็นยอดนิยมที่เห็นบ่อยมากๆคือ Otteri เป็นร้านสีฟ้าที่มีกลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่นที่เป็นเอกลักษณ์มากๆ ทางแบรนด์ Otteri มีเครื่องจักรที่ทันสมัยที่ได้รับมาตรฐานทางการผลิต ไอ เอส โอ และ ซี อี ระดับสากล และร้าน Otteri ได้มีชูมณีที่ให้โอกาสคุณป้าผู้สูงอายุได้ทำงานที่จะซักอบพับให้เราอีกด้วย แล้วถ้าเราอยากจะเป็นเจ้าของร้าน Otteri ต้องลงทุนเท่าไหร่ไปฟังกันเลย Otteri มีด้วยกัน สอง ไซส์และแบ่งออกเป็นเครื่องซัก สอง แบรนด์ ไซส์ M ใช้พื้นที่ สี่สิบถึงสี่สิบแปด ตารางเมตร ไซส์ L ใช้พื้นที่ หกสิบถึงเก้าสิบ ตารางเมตรมาที่แบรนด์แรก Oasis ไซส์ M ราคา สองล้านสี่แสนสองหมื่นสองพันสามร้อยแปดสิบ บาท ได้เครื่องซักผ้า สิบ กิโล สี่ เครื่อง สิบเจ็ด กิโล หนึ่ง เครื่อง เครื่องอบผ้า สิบห้า กิโล สี่ เครื่อง ไซส์ L ราคา สามล้านหนึ่งแสนหกหมื่นสามพันสี่ร้อย บาท ได้เครื่องซักผ้า สิบ กิโล สี่ เครื่อง สิบสาม กิโล หนึ่ง เครื่อง สิบเจ็ด กิโล สอง เครื่อง เครื่องอบผ้า สิบห้า กิโล หก เครื่อง มาต่อที่แบรนด์ที่ สอง แบรนด์ฮิวไซส์ M ราคา สองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นสองร้อย บาท ได้เครื่องซักผ้า เก้า กิโล สอง เครื่อง สิบสี่ กิโล สอง เครื่อง สิบแปด กิโล หนึ่ง เครื่อง เครื่องอบผ้า สิบห้า กิโล สี่ เครื่อง ไซส์ L ราคา สามล้านเจ็ดแสนหนึ่งพันสี่ร้อย บาท เครื่องซักผ้า เก้า กิโล สอง เครื่อง สิบสี่ กิโล สาม เครื่อง สิบแปด กิโล สอง เครื่อง เครื่องอบผ้า สิบห้า กิโล หก เครื่อง มีบริการหลังการขายฟรีค่าใช้จ่ายบำรุงรักษาในกรณีซ่อมและเสียฟรี สอง ปี มีค่าการตลาดส่วนกลาง สองเปอร์เซ็นต์ต่อเดือนในเดือนที่ สิบสาม เป็นต้นไป ค่าแฟรนไชส์รายปีในเดือนที่ สามสิบเจ็ด เป็นต้นไป ราคารวมทุกอย่างยกเว้นค่ารื้อถอนขนส่งและการตกแต่งร้าน ใครที่สนใจก็สามารถทักไปถามรายละเอียดเพิ่มเติมทางเพจ Otteri ได้เลยนะ